สวัสดีครับ โอ้ เราห่างหายกันไปนาน <laughs> ไม่ได้อัดเลย โอเค วันนี้เรามาเล่นเกม evoland เป็นเกม RPG ที่จะเป็นเกี่ยวกับ การวิวัฒนาการของเกมตั้งแต่ยุคเกมบอยยันไปยุคปัจจุบันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น โอเค ไปดูกัน นี่ New Game สิครัชภาคแรก อะ ไปทางขวา แล้วก็ไปทางซ้าย ได้ เฮ้ย Scrolling Heading โอเค นี่อะไร ได้ Sound Effect อันนี้ได้อะไร Smooth ได้การเคลื่อนไหวที่ Smooth ขึ้น เฮ้ย ได้ดาบว่ะ เฮ้ย อ๋อ เสียบ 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 เสียบเลย เฮ้ย ได้ศัตรู เดี๋ยว มันมี2อันที่เราไม่ได้ไป เก็บ ไปดูสิ อันนี้1อัน อ่ะ อันนี้อีก ได้ดาบแล้ว ได้ความลับของดวงดาว คือเอาง่ายๆคือได้ดาวนั่นแหละ ไอ้ยะ ออกโตแลกคืออะไร ได้การ์ดมา โอเค กลับไป อ้าว กลับมาฮะ นี่นะเสียบซะเลย โอ้ อ้าว กลับมานะเมื่อกี้ที่ตาย โอ้โห ตายก็เริ่มใหม่เลย อะไรคะนี่ เฮ้ย ได้เพลงว่ะ Save point โอเค <laughs> ได้ save point แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันเดินได้ มันเดินได้ save อีกรอบ อ๋อ มันเป็นน้ำ โอ้โห เติมสีให้หน่อยเฮ้ย อ้าว ได้แล้ว 16 color มา เติมสี เติมสี ได้รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน ไปไม่ได้ เอ้ย ข้างล่างเหมือนจะไปได้ อย่านะ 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 ไอ้ยา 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 เสียบขี้แตกมัน เฮ้ย ไม่ ไอ้บล็อกนี้ทำลายไม่ได้ ไอ้ ข้างข่าว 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 เสียบ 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 เสียบก่อน หิน หิน หินก็ทำลายไม่ได้ มี save อีกแล้ว save ก่อนเลย มีโหมดเนื้อเรื่องด้วย หลังจากดินแดนอันสงบ ได้มีพ่อมด แปลไม่ทัน Evolandia ฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ใส่ซับไปแล้วกันนะ แหมขึ้นมาเป็นในนี่เลย Star Wars อ้าวได้ดาว เมื่อกี้ก็เป็น storyline อ้าวสีเพิ่มขึ้นเป็น256เอ้ย อย่าดิคัชอย่าดิคัชไม่มี ไม่รู้เสียบก่อนใครมาเสียบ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  ได้ป้ายบอกทาง ไปเขาบอกว่าอะไร The Path Reverse อะไรไม่รู้เดี๋ยวแปลให้ เฮ้ย Free Movement อ๋อเดินได้อย่างอิสระแล้วข้างบนอยากไปไงอยากไปอ่ะ อ่าฮะจะผ่านบล็อก ให้ไปทางขวา บล็อกนี้ผ่านไม่ได้เอ้ย ตรงนี้ผ่านไม่ได้นะจ๊ะ เราเดินได้อิสระเราก็ลอดรูนี้ได้อ๋อ มันอย่างนี้เองเราก็จะไปทางนี้ยังไง ได้ช่องเก็บของ เฮ้ยดาบ เอ เสียบก่อนเลย เอ้ยอย่ามาทางนี้นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่มันเสียบแม่งเสียบ ไปข้างบนไปข้างบนดิไปข้างบน ไป โอ้หินแตกแล้ว แล้วทำไมนี้ยังไม่แตกอยากได้อันเนี้ย ยังไง save ก่อน ไป โอ้ได้ overworld ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเขาบอก turn-based มาว่ะ turn-based ก็มาเอาฟันก่อน โอ้โห นี่นะ ได้50กิล ไม่มี ไม่มี เดินตามทางไป ไม่ต้องสำรวจ เฮ้ย อะไรอีกอะ โหมด7คืออะไร อ๋อ ย้อนกลับไป ในเกมปี 1900 เฮ้ย 1990 น่าจะเป็นปีที่ Final มาแรกๆวะ แต่100กิล เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเฮ้ย มีที่ save กู save ก่อนเลย มีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มี ไม่มี อันนี้คืออะไร เฮ้ยชึบ ได้พื้นที่ มีดาว มีเอาดาว เสียบเข้าไปดิหนึ่งที เสียบอีกที เสียบอีกทีเสียบ เอ้ยเสียบ เสียบแป้งก่อนนะเสียบ เฮ้ยเฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้มันสู้ เสียบมันก่อนเสียบมันก่อน อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า เฮ้ยมันสู้มันสู้เฮ้ยมันจะลงมาทำไมล่ะ อ้าว chest unlock จึงอ้าว NPC มา อ่ะคุยกับคนนี้กัน เฮ้ย หยุดกวนฉันนะ ไปเล่นกับเด็กคนอื่นไป ตัดไป ฉันไม่พูดกับเด็กๆ ไปไม่ได้ด้วย คุณทำอะไรอะ ตอนนี้เด็กควรจะนอนนะ ใช่เหรอวะ โอ้อันนี้ โอเค เดี๋ยวซับมา คือไอ คาฟ้าเปล่าวะ เออ คาฟ้าอีวิลจะมากินเด็ก ถ้าไม่ใช่เด็กดี ไปคุยกับเด็กอีก เป็นอะไรกับเด็กมากปะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีความสุข Complain about children อ่าฮะ อ่ะ เฮ้ย ต้องกิน เมล็ดอะไรอะ อยู่ใต้บ่อน้ำ โอเค อ่าฮะ อ๋อโอเคเราเข้าใจแต่เราแปลไม่ได้เดี๋ยวเรา ใส่ซับ จบ เฮ้ยเข้าบ้านได้แล้ว เฮ้ย ได้ว่ะได้ของ The Legend of Kafra Code ผลิต Local Tale ซับ เข้าใจกว่า ถ้าให้แปลตอนนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอน Hero Crystal Y ซับ ซับ อ่ะพักไป ดูท่าทางเหนื่อยโอเคพักก่อน10 เหรียญเอง เรียบร้อยพักเซฟ ไป มีอะไรอันนี้มีอะไร เฮ้ย มันขายของเหรอ มีอะไรให้สำรวจไหม อีมู FC อร่อยเออ ซับปะ ขายให้เด็กไม่ได้ด้วย ประตูล็อก เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ เอาลงไปดิ ลงมาข้างล่างมีอะไร เฮ้ยได้การ์ดหนอน น้องหนอนน้องหนอน เฮ้ยเอ้ยเมล็ดอันนี้ที่ไอเด็กนั้นพูดถึงป่าวะ เมล็ดแปลกๆกินไหมกินสิคัช ไอ้ยะโตขึ้นว่ะ เป็นไง เมล็ดมันเทพตรงนี้ละ ได้ยินเสียงแปลกๆเข้ามา ไม่มาจากไอ้ทางเหนือถ้ำทางเหนือ อ๋อคุยกับกูดีเลย มีผู้หญิงอาศัยอยู่แถวนี้ เธอเป็นเพื่อนกับเราเหรอไม่รู้ กูจะรู้ได้ไงอ่ะ ไอ้ลุงบอกว่าไม่คุยกับเด็ก บ้านนี้เลยยังไม่เข้าเลย มีของไหมไม่มีเข้าไปก่อน เฮ้ย บล็อกการ์ดคืออะไรโอ้ อ่ะซับ Limit Guide Everything ซับ เอา potion อ๋อฮะ อ่ะทางเหนืออันตรายนะเจ๊ะ อัลฟาโกดโอเคเข้าใจ แต่ไม่มีนักเดินทางคนไหนกลับมาบอกเลย ก็เรื่องของเขาดิ เอ๊ะที่นี่มันเงียบ อะไรอะ เดี๋ยวนะ อ่ะซับแล้วกัน ไม่ให้ผ่านไปหรอก ด้วย อุปกรณ์ที่คุณใส่ตอนนี้ แล้วก็กูจะไปซื้อตรงไหนล่ะจ๊ะ นี่ถามมีลุงหัวโล้นเนี่ยเมื่อกี้ไม่คุยกับเด็ก อ้าว Welcome to ดีต้อนรับสู่ปาปูนิก้า หมู่บ้านปาปูนิก้า Let enjoy โอเค เมื่อกี้มึงไม่ขาย อ้าว ว่าไง นักเดินทาง มาซื้อของกันดีกว่า ขอบคุณ มี240อันนี้หนึ่งอัน ใส่ดาบ ใส่หนึ่งอัน ตังไม่พอ อันนี้มันเท่าไหร่150ขายที่คัชอันหนึ่งได้ โอเค ได้เกาะด้วยเอ้าขอบคุณครับ ไปละ ไหน ขอดู อ้าว ใส่2อัน ไป ให้กูผ่านยัง มาถึง เหมือนให้ผ่านแล้วเว้ย ระวังด้วย ศัตรูที่ monster สัตว์ประหลาดที่อยู่ในทางของคุณ ที่จะเดินทางไปยังถ้ำ โอเค ขอบคุณครับ ที่เป็นห่วง โอ้โห อันนี้มีอะไร ฟอสไฟ โอ้ ฟอสไฟ ฟอสไฟคืออะไร เฮ้ย ฉันได้ยินว่ามีคนขอให้ช่วย ดูเหมือนเธอจะโดน ทำร้ายโดยไอ้พวก monster นี้ โอ้ย ไม่ได้เธอ กูเนี่ยแหละ โดนทำร้าย โอ้ย โดน โอ้ย โดนอีกแล้ว เอาฟันเข้าไปดิ โอ้ย นี่จะอะไรเหรอ เฮ้ย ไอ้ ได้ตังค์ เอ้า ขอบคุณที่ช่วยฉัน จาก monster พวกนั้นนะ ฉันต้องการหาคริสตัลที่ปราสาท เอ้ย ที่ถ้ำเพื่อช่วย บ้านของฉันน่ะ คุณจะช่วยไหม ช่วยสิคัช ว่าแต่ฉันชื่อ เคลิสรู้เปล่า ไม่รู้ เออเขาให้มา เคลิสจอยทีม อ๋อ คุณหนูเขาชื่อเคลิช มีถ้ำ เราไปถ้ำก่อนไหม เฮ้ย ไม่ดิ เฮ้ย ไปถ้ำก่อน เราไม่ต้องซน เอ้ย ซนก่อนดิ เอ้ย ฟันก่อนเลย เมจิก เอ้า หิว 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 เมื่อกี้ยัง โอ้โห เมื่อกี้ยังม่องอยู่เลย นี่ไง เพราะความซนมาอย่างที่ลับ อึช อ้าว ได้การ์ดสแลม นี่ไง นี่ ฟัน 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 ลงไปดิ มีรู ย่า นักสำรวจที่แท้จริง แน่นอนดิครัช เราใส่ โอ๊ย เราสายเปื่อยอยู่แล้ว ไปไม่ได้นะเจ๊ เฮ้ย มาตรงนี้ อะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร เอา อะ จะ ไอ้ยะ ได้ดาว โอ้โห มาถึงพี่เขาก็จะชาบเราเลยล่ะ โธ่ เรายังไม่ได้รู้ชื่อตัวเองเลย ว่าชื่ออะไร เฮ้ย ของ ไอ้ยะ พอชั่น โอ้ easy easy อะ อะไร ซับแล้วกัน โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว กลับ อ่าฮะ มา เอ้ย โอ้โห กลับมาถึงมึงก็เอาแล้ว เอากูเลยเหรอ ไป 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 ไปที่ทำคิดเตอร์กัน คิดเตอร์เครป เราต้องหาคิดเตอร์นะ The power ของคุณอะไร ซับแล้วกัน and you fight evil tear my village เข้าใจ ซับ ยังไงก็ตาม ฉันลืมถามคุณว่าคุณชื่อ คลิก ชื่อคลิก นะจ๊ะ อ่านว่าคลิกหรือเปล่าไม่รู้ นั่นไงเคฟมอนเตอร์มึงจะเอามาทำไมนะคาช นั่นไง อุ้ยอุ้ย เอาตัวหลังกัน ฮิว อันนี้ฮิวอย่างเดียว โอ้ย ไอ เอาตีไม่โดนด้วยโอ้โหแรง ถาม ฮิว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  เอ้โถโอ้นึกว่าเก่ง ไปสายก่อน ไอ้ยาสายตัน สายตันก็ต้องไปฟ้า เฮ้ยอ้าวเจอ พอชั่น ไอ้พอชั่นอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ยทำเราดิอย่าไปทำแคลิสหรือเปล่าวะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวได้ตังค์ด้วยโอ้โห มันแน่นอนจริงๆ โอ้ ฮิว ไม่เป็นไรเรา ตัน เดินไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้ EXP โอเค Experience Point โอเค งั้นเราก็ วนหามอนได้ดิอ้าย อ้าวไอตัวนี้มึงโดนกูเนี่ย มึง โดนแคลิส มึงโดนคลิกเนี่ย ไม่รู้อะออกเสียงถูกว่ะ ลิงก์เติม ตีเข้าไป อ่ะ ได้น้องดาว เฮ้ยไลท์ฟอร์เทียคืออะไรอ๋อ ฟื้นพลังได้เอล save เหรอ เฮ้ยเขา save ให้เราเราก็เอาสิเอา โอ้นึกว่าเก่ง เอ๊ะ นี่อะไร ไอตัวตุ่นว่าวะ การ์ด เฮ้ย มีบางอย่างเกิดขึ้น สักที่ ใช่กูรู้สึกเหมือนมึงนั่นแหละ เฮ้ย อย่าไปตีน้องแคริสสิ เขาเก่งนะ อะไรลอย You are Guardian of the Crystal อ๋อคนปลุก อากาศ โอเค อ๋อ ไปปลุกมันทำไมล่ะคาช คลิก The one look โอ้โห ดูสิ มันมีพลังมากเลยนะ Century หลายร้อย ช่างมันเถอะ อ๋อ มันจะมาโจมตีหมู่บ้านฉัน เดี๋ยวซับมา โอเค ต้องการพลัง โอ้โห ฟังเป็น แผนที่ดีนะ นี่นะ โอ้โห 24 9เอาดิ เอาดิคัช โอ้ย โอ้โห โหดไป โหดไปนะคัช กูตีมึงเนี่ย โอ้ย25มึงบ้าเปล่า โหดเข้าไปดิ เฮ้ย ตีไม่โดน เอาเรียบร้อย โดนเคาน์เตอร์ โอ้ ไม่นะ ได้ยังไง อ๋อ มันกลับมาละ มันกลับมาละ ฮิว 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 โอ้ย เอ้ย ตีมันเข้าไปดิ อันนี้ไม่ต้องตีฮิวอย่างเดียว ตีด้วย อ้าว ตีด้วย ช่างมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันก็ไปก่อน เฮ้ย แน่นอนจริงว่ะ อ้าว เลเวล3 โอเค คิตตัน พลังของ เริ่มทำงานแล้ว เอ้ย 3D โหมดมาแล้วจ้า อ่ะ อะไรเนี่ย Incredible เดี๋ยว ซับมาซับต้องมา นอร่าไมโอเค ขอบคุณที่ช่วยนะ โอ้ คุณคือฮีโร่ของฉัน อ้าวแล้วกูต้องเดินไปตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ มาว่ะ เอลอะไรอ่านไม่ทัน16 บิต มาแล้วเว้ย เสียง ตาม16 บิตก็มา เปิดได้ อ๋อเอ้ย โอ้โห มี กูโดนทีเดียวกูไม่ตายแล้ว กูมีหัวใจแล้ว มึงมาสิ มึงมาสิอีกครั้งข่าวใช่ไหม เดินไม่ได้ไอ้ข้างฟันแม่งเลยฟันแม่งหมดอ่ะ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่าง เปิดไปเปิดไป ได้ดวงดาวดวงดาว อันนี้ได้อะไร เอาได้การ์ดซุมบ้า มึงน่าจะเปิดกล่องวิ่งซะหน่อยนะ <laughs> คลิกนะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยปลาหมึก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 มึงโดนกูมึงโดน ไอ้ยา ยาวแล้วนี่คลิปยาวแล้วมึงยาว ยาวยาวแน่นอน ยาว ยาวแน่นอน คลิปยาวแน่นอนเรื่องของคลิปไป ไอ้ย่า มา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  โอ้ไหนก็ไม่รู้ อ้าว โอ้มาแล้วมาแล้ว ต้องเปลี่ยน เอ้ยแต่อย่างนี้ก็โอเคนะ เปลี่ยน texture ไอ้ยะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโดน What the fuck มาดิมาดิมึงมาดิไอ้ค้างคาว <laughs> เปลี่ยน texture กูก็เดินได้ <laughs> Dimensional Stone Path โอเค มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เออรู้ว่าหินที่ขวางทาง มันเปิดแล้ว อ๋อ เอ้ย เรากลับมาทางนี้ว่ะ ทางที่เราติดตอนแรกเริ่มเลย ที่ save ที่ save Save แล้ว โอเค งั้น เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยโหมดใหม่ๆของ evoland กันต่อนะครับ สวัสดีครับ